อ๋อกดทางนี้เลยเหรอ โอเค มา เป็นเป้าเป็นรูปอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปดูดิเป็นเปล่าเป็นรูปภูผาเปล่า เอ้ยเป็น รูปภูผาเลย เอ้ยดูเฮ้ย เป็นรูปภูผาเลย อ่ะเร็วภูผามานั่งเล่นกับคุณครูก่อนนี่คุณครูอยู่ตรงนี้แล้วมานั่งกันเล่นกับคุณครู ดีครับ ครับเล่นยัง
สีนะคะ
วางตามสีครับเด็กๆ
มีไหมสีน้ำเงินไม่มีวางก่อนนะ วางตรงนี้ก่อนนะคะ
Теперь ты мне цвет говоришь.
ไม่ถูก เอาสีน้ำเงินวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ไหน ขอสีม่วงหน่อย สีม่วงอยู่ตรงไหนคะ
Теперь я тебе зеленый.
ใช่หรือเปล่า จับด้านเขาหน่อยไหม
Темно-зеленый, да, темно-зеленый.
กลับด้านทางไหนครับสีม่วงวางยังไง
จับด้าน
Так, теперь ты мне голубой.
ใช่เปล่า
หมุนได้ไหมคะ
Ты не подсказывай.
หมุนหน่อย
Если я ошибусь, я, значит, проиграю. Ты мне не подсказывай. Коричневый.
กลับยังไงครับภูผากลับยังไงเร็ว
Да, темно-коричневый.
กลับยังไงลูก
Я тебе
กลับด้านนี้นี่กลับอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้เปล่าใช่ไหม กลับอย่างนี้ไหม
Нет, мне говори.
อ้าวเอาสีอื่นวางอีกสีแดง สีแดงวางตรงไหนครับ
Не подсказывай мне. Не подсказывай.
สีแดงวางตรงไหนถูกต้องเปล่าผิดด้าน
А больше нет.
อ้าวถูกต้องโอ้โหเก่งจังเลย
เก่ง
По форме только сюда подходит. <clears throat> Теперь я.
โอ้สีส้มมาแล้ว
Белый.
อ้าวไปแล้วครับตัวทีไปแล้วครับโอ้โหสีเขียวถูกต้อง
Белый.
สีเขียวอ่อนครับสี
Молодец.
เขียวอ่อน
Теперь ты мне.
โอ้โหเก่งจังเลย
Светло-зеленый, да?
สีน้ำตาลอ่อน
Подсказывай.
ไว้ตรงไหนนะ ถูกต้อง
Теперь я оранжевый.
ผิดด้านครับวางยังไงครับสีน้ำตาลอ่อนวางยังไง อีกด้านหนึ่ง
Так, теперь ты мне
วางยังไงนะ เอ๊ะสีน้ำตาลอ่อนวางยังไงนะ
Да ты выиграла.
เอาสีอื่นวางก่อนก็ได้
Ты выиграла.
สีขาวโนสีขาวอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นไม่มีสี ผิดด้าน ผิดอัน
Давай. Теперь я тебе называю цвет. Давай. Белый.
เอาไว้ตรงไหน
Теперь ты мне. Темный или светлый?
ต่อเลยครับ เด็กๆภูผา
Давай.
ต่อเลย
Есть. Ничего страшного. Найдем новое. Я тебе. Синий.
ต่อเลยครับ
Темно-синий. Нет, это голубой. Темно-синий.
โอ้ถ้ายังไม่ใช่
Окей.
สีก็ยังไม่ต้องวางนะครับ
Теперь ты мне. Давай, светло-коричневый. Эль, Эль. Да быстро, быстро, быстро.
มีไหมคะ ถ้าไม่มีวางก่อนนะ
ถ้าไม่มีวางไว้ก่อน ภูผาครับ
ภูผาวางตรงนี้ก่อนนะคะ
ไม่มีสีเหลืองวางเลย
Не подсказывай.
โนใส่ยังไง
Фиолетовый.
กลับด้าน กลับอีกด้านหนึ่ง อ้าวเก่งมาก
Фиолетовый.
สีน้ำตาลกลับอีกด้านหนึ่งกลับอีกด้านหนึ่งกลับอีกด้านหนึ่งโอเค thank you
และสีนี้
โอเค
Теперь ты мне цвет.
ใส่กลับอีกด้านหนึ่งกลับเยอะๆกลับหลายๆด้าน กลับอีกโอเคโอ้โห
Я тебе, я не.
เก่งจังเลยกลับหลายๆด้าน กลับอีกด้านหนึ่งโอเค อุ้ยเสร็จแล้ว
ไห นใส่ยังไงดีคะ
Теперь ты мне.
อันนี้ใส่ยังไงดี อันนี้สีฟรี
Я тебе. Зеленый.
โอ้ใส่ให้เพื่อนใส่ได้ ใส่ให้เพื่อนใส่ได้สองอัน โนใส่ให้เพื่อนใส่ได้ สีน้ำเงินเข้ามุมเลย สีน้ำเงินเข้ามุมไปเลย โนโนสีน้ำเงินเข้ามุมไปเลย โนให้อยู่มุมนู้น ให้อยู่อีกมุมนึง โอเค ถูกต้อง ให้อยู่โน โนมาอยู่ตรงนี้ อยู่มุม โอเค นั่นแหละ แล้วก็ใส่เลย อันนั้นน่ะ หมุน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  หมุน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  หมุนเยอะๆหมุนเยอะๆหมุน เยอะๆหมุนเยอะๆครับ
Смотрим, давай.
เด็กๆหมุนเยอะๆ
Как?
ยังไง
หมุนให้ได้ครับ จะเสร็จแล้วหมุนเยอะ
โอ้ยมันไม่เป็น
ๆลองหมุนดูใจร้อนห้ามใจร้อน นี่พ่อจะใส่ให้ดูนะ นี่พ่อใส่ให้ดู
Мама, хочу с тобой.
อันนี้ ความกระดงความ
แค่นี้เหรอ
ใส่ยังไงเมื่อกี้พ่อใส่ยังไงเร็ว เฮ้ย โอ้โหเก่งมาก โอ้โหให้คุณครูดูเลยผาต่อเก่งมาก อ้าวเรามาต่อสีเขียวก่อนไหมสีอันนี้ไหมสามเหลี่ยมไหม ต่อสามเหลี่ยมไหมครับ
อ๋อนี่คืออะไร
อันนี้คือลูกกลมกลม
แล้วแต่เลย
โอเคอ่ะเก่งมากเลยมาต่ออันนี้ต่อ
ไหม เดี๋ยวพี่เปลี่ยนด่านให้นะคะ
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งกดนะ
ห้ามกดห้ามกด อุ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
ต่อได้เลย
ต่อเลยบุพาต่อยังไง ต่อใหม่ไม่เหมือนเดิมแล้วอันเนี้ย โนผิดผิด สีน้ำเงินอยู่นู่น
แล้วไหนสีม่วง
ต่อสีง่ายก่อนเอาสีง่ายๆต่อก่อน สีม่วงไว้ต่อตัวฟรี โอเคไปเลย โอเค
อันนี้มันยาก
ยากไหมครับ
โอ้ยดังมีสีเหลือง โอ้ย
สีเหลืองอันไหนดี ไม่เห็นจะยากเลยอันเนี้ย อันนี้ก็ต่อง่ายอันเนี้ย อันนี้ก็ต่อตรงไหน ก็ต่ออันง่ายๆก่อน นะครับ อันนี้ก็ต่อง่ายอันเนี้ยก็ต่อตรงนี้แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้หรือไงอันนี้ก็ต่อง่ายอันนี้ก็ต่อ
อันไหนอะมันจองไงอะ
อ่ะ
อันไหนอะมันจองไงอะ
อันนี้สีขาวไงครับ สีขาวก็ต่อตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหน สีขาวต่อตรงไหนโนผิดอัน ผิดผิดต้องขยับสีขาวใหม่ สีขาวต่ออันนี้ถูกแล้วจะไม่ขยับแล้วครับ ไม่ขยับแล้วถูกต้องแล้ว เอ้าต่อได้แล้ว <laughs> เด็กๆโอ้โหเก่งจังเลย เอจูจูจีจี
ไหนอ่ะ
จีจี
ที่ไหนอ่ะ
อันนี้ยังไม่มีก็วางไว้ก่อนครับ ถ้ายังไม่มีวางไว้ก่อนเอาสีเขียวมาต่อก่อนครับ โอเค สีน้ำเงินต่อตรงไหนครับ น้ำเงินต่อตรงไหนนี่ blue blue อ้าว เก่งจังเลย กลับด้านเยอะๆกลับด้านเยอะๆครับ โอเค โอ้โห เทพไปเลย เทพไปเลยเนี่ย โอ้โห สีส้มได้แล้วครับ
สีแดงอ่ะ
สีแดงเหรอ สีแดงต่อผิดสีแดงต่อตรงนี้เปล่า
เนี่ย
อันนี้ต่อตรงนี้ นี้ กลับด้านเยอะๆ กลับด้านเยอะๆ กลับด้านเยอะๆครับ กลับด้านเยอะๆครับ โอเคไหม no no อันนี้ต้องต่ออันนี้ก่อนนี้สีเทาอ่ะ ต่อสีเทาก่อน โอ้พี่กลับหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆ หมุนเยอะๆหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆ โอเค โอ้ my god เดี๋ยว อันนี้เหรอ ต่อตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ต่อตรงนี้เปล่า อุ้ยเก่งมากส่งคุณครูเลย เรียกคุณครู ครูครับภูผาต่อเสร็จแล้ว สวยจังเลย เก่งมาก อันนี้ภูผาลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ